เอาร้านนี้มันสิดีบ่
โอ้ยมันสิบ่ดีได้ไหนเบิ่งได้ซื้อร้านนั่นดีทอดีแท้
ครับครับคุณลูกค้าอยู่พี่ครับอันลูกค้ามากัน3คนบ่ครับเอาตัวใหญ่เลยบ่
มาสามยังไงมากันสองคนเจ้าร้อนแล้วไอ้บันเจิดเจ้ามันเฮ็ดหลายแนวเนาะพ่อแม่เป็นแต่ภูมิใจเนาะเป็นข้าวยักอันไว้ให้หลายๆอันนี่
บ่เฮ็ดหลายแนวบ่ได้เนาะไปแนนโทรนำอยู่แล้ว มือนี้มือกับกูบ่แม่นอายกับน้องกัน
เอ้ยได้บันเจิด
เฮ้ยมือกับกูเป็นพนักงานกับคุณลูกค้าคุณลูกค้าเชิญนะครับเชิญครับ แหมบ่ซ้ำหน้าเว้ย สวัสดีครับผม
เอาเมนูที่แพ้ไปสู่ในหลานมาแหละ
ตัดได้แม่งตบร้านกูนี่เดี๋ยวโต๊ะห้างไม่ว่างไหน
เอาคือว่าเขาเป็นพี่น้องกัน
อ๋อตัดที่ตะลองกูบ่ฮะ
มึงลูกค้านี่กูลูกค้านี่
เอาลูกค้าบ่
แม่น
โอ้พอดีร้านเฮาบ่มีราคาแพงราคาถูกครับร้านเฮาเป็นร้านหมูกระทะบุฟเฟ่กินได้บ่อันแล้วที่สำคัญร้านเราครบรอบ2 ปีดีแท้หมูกระทะจัดโปรโมชั่นจากราคา189ลดเหลือเพียง169
ใช่แล้วครับ ดีแท้หมูกระทะจัดโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ จากหัวละ 189 เหลือเพียง 169 อิ่มจุกในราคาย่อมเยา หากคุณหิวข้าว ให้พวกเราดูแลคุณ
หัวละ169มันวะ
หัวละ169
อยู่บ้านข่อยตัด80หัวหนึงอะ
ร้านตัดผมแบบสัตว์ โทษครับคุณลูกค้า นั่งครับนั่งครับ
เอาเถอะ
กูบอกแล้วว่าจะตบโต๊ะร้านกูแม่งนี่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้
คือว่าสิพามากินโอมากาเสะใส่ร้านโอมากาเสะมึง
เสียพอเสียแม่งที่บ้านเฮามันก็มีซ้ำนี่ล่ะนี่ร้านนี้รู้สุดแล้วในย่านนี้มีฮอดดนตรีสดโฟกซัง แต่เพิ่นท่านไหนมา น้ำกะรีฟิวดิพนักงานมีแต่คนสวยๆหล่อๆ
ไหนสวย
นั่นล่ะเลยยังพนักงานอยู่นี่ยิ้มแฉ่งอัธยาศัยดีพูดเพอโอ้โหมีสัมพันธ์ทำไม
เฮ้ยมายืนยิ้มแฉ่งยังอยู่นี่
เป็นแมว
นั่นล่ะบรรยากาศที่นี่ก็ดีลมลื่นสงบเป็นส่วนตัวแห้ง จอดที่อะไรมันวิ่ง เฮ้ยมึงนี่อะไรกู โดนเธอจังมีดอกว้าจังสิ
คุณลูกค้าอยากยังไปตักกินเองเลยนะครับเห็นที่บ้านเจ้าของอยากยังกินอยากแดกกันแดกเอาสิแดกกูเบิดกูปรับมึงสัตว์
ปรับเลยตี
ร้านอื่นครับร้านอื่นเขาปรับแต่ร้านเฮานี่กินเบิดปุ๊บปรับกินได้เต็มที่กินเหลือพอกลับบ้าน ถือกินนะ หัวมึงจกกูพร้อม เอามาแดงเบิดจะได้ของคือพ่อแอฟริกาบ่มีกินได้อยู่คนแอฟริกานี่
ข้าวทุกจาน
ต้องกินให้เบิด
อาหารทุกอย่าง
รู้จักคุณค่าของอาหารเคยร้องเพลงบ่กากีนั่งนั่งกากากีนั่งพอแล้วรอเล่นนะฮะ
อุ้ยความเพียรพนักงานสุดดีนี่แหละอยากเฮ็ดบ่งานอยากเฮ็ดบ่ อุ้ย เดี๋ยวเขาไม่ได้ทีละไปตักหมูก่อน
2,000 years later.
สั่งอย่างอยู่วะ
จะมาเลือกโดนไหม เอาบ่
นี่สายยังอยู่มึงก็เรียกโดนแท้
เอา นี่ไงเขากำลังเลือกสิ่งดีๆให้เธอนี่ไงมันดีเกินไปนะ
ดีเกินไปมึงกลับมาหากูอีกจังฮะมึงก็บอกกลับไปหาอีมันบ่ตรงปกนั่นน่ะไปนั่งขาสแตกมาเดี๋ยวกูสตาร์เอง
วีอีกแล้วหิวเขาลงหูหาเรื่องตี
169 บาท รวมเครื่องดื่ม refill เติมได้ไม่อั้น น้ำแข็งเป็นถังไม่มีบวกเพิ่ม มีน้ำซุปให้เลือกมากมาย ตั้งแต่ต้มยำไทยไปจนถึงทงคัตสึญี่ปุ่น เลือกได้เลย เตาหมูกระทะหรือหม้อชาบู มีห้องแอร์ให้ด้วยนะจ๊ะ บุฟเฟ่ที่เราใส่ใจทุกคุณภาพ ต้องดีแท้หมูกระทะ มากันเยอะๆนะครับ ดีแท้หมูกระทะ
ไอ้ครับขอเงินกินเขาจะกี่สิบบาทเนี่ยครับ
บ่มีดอก
ผมไม่ได้กินเขามา3 มื้อแล้ว
ของกูเป็นอาทิตย์พูนเจอของดีอ่ะสีนี่สดสีสดกลิ่นหอม
ดีแท้วะครับ
ดีแท้เลยล่ะ
เจ้าคือกินเขาได้นี่
ขาลงตัวล่ะ
เอาเถอะวันเป็นสายตำรวจไรมันมีเถอะแม่
สายตำรวจเขามาแต่งตัวสะทุนหมางสีดอกพูนเขาไปหาใครติ๋มอยู่น้ำร้อนน้ำบานพูนนั่นน่ะ
ดีดีดี
นั่นน่ะ
ดี
มึงอยากกินมันบ่อยากกินบ่
คุณลูกค้าเอายังเพิ่มมั้ครับเอาโอ้หิวเข่าบ่หำเอานั่ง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  นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะนั่งโต๊ะนั่งนั่ง เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ อยู่ร้านนี้บริการทุกระดับประทับใจบ่เป็นคนบ้าเด็กน้อยเด็กแว่นเด็กสร้างเด็กเด็กเขาจะเกิดบริการ บ่เคยแบ่งชนชั้นวรรณะ เดี๋ยวเอาลิปอายลิปอาย
จะบ่มีเงินเนี่ยครับ
บ่ยากบ้านเฮานี่เห็นคนตกทุกข์ได้ยากต้องช่วยเหลือกัน
เดี๋ยวกินจุมือเดี๋ยวกินจุมือ
แห้งดีคุณลูกค้าจัดไปเลยเดี๋ยวไม่
2,000 years later.
ครับคุณลูกค้า
เป็นไง
สาหร่าย
ได้กินสาหร่ายไม่ยังยักบ่าย
เอาเฮ้ย
อิ่มละเธอกินตอนนี้
ไม่อยากเถียงบักโจ๊กดิ เบิ่งใครเรือไปโล
ย้อนเธอล่ะเทิงข้าวผัดเทิงเฟรนช์ฟรายเทิงตำบักหุ่งมีแต่ของเรียกน้ำย่อยจนว่าเขาอิ่มเหรอ
ไปได้แล้ว
ฮะน้ำจิ้มชาบ
นี่ครับ จ้าครับจ้า
ให้กินแล้วจะมาจิขอโจได้ป่ะนี่ฮะขอโจ
ขอโจไปไหน
ขอโจก็ห้อมทูชาลีฟ
เอาวิกหลุด
ยังไง
เอาเฮ้ย
บ่ได้ความจบเป็นมีบ่ามันกินพี่เนี่ย
บ่เราเอาบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
กลับมาเนี่ย
เดี๋ยวที่ไม่ใส่
ตัวห้องที่สวี
โอ้ย ตัวซื้อยังที่หูจักกันไว้
ทาลีมูฮัมมัดครับ
ตัวเป็นอิสลามบ่
แม่น
แม่นสิบ่เป็นหยังดอกเนาะพระเจ้าคือสิเข้าใจดอกว่าจะไปปรงอาบัติเอากับบาทหลวงอ่ะ
บาทหลวงนะมันคิด
คือกันนั่นละคือยังพระก็ไม่ซี่ละนั่นละเราว่าค่าเสียหายมื้อนี้ก็ล้างจาน
พยายามพี่ว่ากินพี่
ก็กินไปเลยบ่ได้คิดตังค์เลยเด้พอดีพนักงานล้างจานล่ามานี่ไปอิ่มแล้วมั้ง
ล้างจานละ
แม่น
อิ่มแล้ว
ไป ล้างจานไหม
สมนางแม่งควายอยากอ้างกูดีนะ
หมูมาแล้วกันคือว่ากินนั่งตั้งดนล่ะ
ฮะ
กูยังบอกอยู่ว่ามา3 คนเนี่ย
เจ้ามักอ่ำกว่าตั้งแต่เขามาในร้านแล้วเด้
ก็สั่นกูสิท่วงเต็มเขาร้านพุ่นนะว่ามา3 คนบ่เอาโต๊ะใหญ่เลยบ่
เฮ้ออย่าบอกเด้อว่า
อุ้ยงมง่ายมาขอเรื่องว่ามีดอกผีเผลอยังน่ะ
นั่นเห็นว่าหมูตกแล้วอ่ะมีคนอยากกินน้ำแน่น่ะ
บ่แม่นดอกหมูมันทันได้ตายมันดิ้นได้ซื่อดอก คือยังพอเศร้าญาติเศร้าอย่างยิงติมันบ่มีดอกเรื่องสิโอ้ยน้อง
เอ้าคือไปปัดมือหมูท่านอยากกินคือปุ๊บโอ้ยเนาะมึงก็บ่แบ่งหมู มา
โอ้
เอาบักลามา
บ่มีผู้ใดมาปัดดิ
เดี๋ยวพาไปเปิดโต๊ะไหมอย่าเหยียบตาแซ่ที่ล่ะอายะ
เจ้าโง่ก็ไป
เฮ็ดจังซั่นที่อายะอายะ ถ้าอยากกินหมูกระทะให้นึกถึงร้านเฮาเป็นร้านแรก
อย่าเพิ่งรีบอิ่มเลย ยังมีไอติมและของกินเล่นอีกเพียบ กินไม่อั้นเพียง 169 บาท นั่งเล่นกันต่อก่อนไหม นั่งย่อยกันต่อก่อนเปล่า
คือดีแท้
แม้แล้วครับร้านเฮาโปรลดแรงฉลอง 2 ปีร้านดีแท้หมูกระทะลดจาก 189 บาทเหลือหัวละ 169 บาท
มากินกันได้เลย โดยเฉพาะดีแท้หมูกระทะ สาขาโนนสัง อย่าลืมมากันเยอะๆนะครับ
ก็บ้าน